เฮ้ยทุกคน อาจารย์ในเสือเมฆมาได้ไง มาปุ๊บก็เจอเลย
นี่งั้นเหรอบ้านลูกศิษย์ข้า ไอ้บ้านหลังนี้นี่ ไม่ธรรมดานี่หว่า
รองเท้ามัน
เฮ้ย มึงเป็นแค่วิญญาณ อย่ามาลองดีกับกู
ผมตกใจเลยนะ
คนตายก็อยู่ส่วนคนตาย อย่ามายุ่งกับกู ไม่งั้น มึงจะไม่ได้ผุดได้เกิดอีก ถ้ามึงต้องการ ส่วนบุญมากนัก มึงก็ไปหาที่อื่นสิวะ ใครกันนะ ที่กล้ามากักขัง ไอ้เสือเมฆของข้า ถ้าข้าจับได้เมื่อไหร่ ข้าจะไปตาม เก็บกวาดพวกมันให้หมดไม่เหลือแม้แต่คนเดียว ไม่100 คน ข้าจะฆ่า คนละ100 ครั้งไปเลย เพื่อแก้แค้นในลูกศิษย์ของข้า ข้าคงต้องไปแล้ว
เอา เฮ้ย ทุกคน อยู่ดีหายไปเลย ผมว่าเรื่องนี้ต้องรีบไปบอกอาจารย์นะ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็กโอเคนะ ทุกคนก็ วันนี้นะผมเนี่ยได้เดินทางมาที่บ้านเสือเมฆนะ คือ ท่านอาจารย์ศิลป์นะครับ ได้ฝังตะกรุดไว้ตรงใต้ถุนบ้านเสือเมฆนะ ก็ให้ผมเนี่ยมาขุดออกไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ของไอเสือเมฆกลับมานะครับ เพราะว่า อาจารย์เสือเมฆเนี่ยคงจะแค้นหนักเลยนะ ที่ท่านอาจารย์ศิลป์เนี่ยได้ไปทำกับลูกศิษย์มันแบบนั้น แล้วก็ ตอนเนี้ยคือท่านอาจารย์ศิลป์เนี่ยกำลังรักษาตัวนะ คือท่านอาจารย์เนี่ยเจ็บหนักเลยจากที่โดนเมื่อวาน แต่ท่านอาจารย์ก็ยังกังวลนะ ไม่อยากจะเสียเพื่อนนะทุกคน เลยให้ผมเนี่ยมันเอาตะกรุดเนี่ยไปเผาทิ้งนะ เพราะว่าเดี๋ยว เพื่อนของท่านอาจารย์คืออาจารย์ของเสือเมฆเนี่ยจะรู้นะว่าท่านอาจารย์เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะ ไม่รู้ว่าจะหาเจอเหมือนกัน หรือเปล่า เดี๋ยวผมเนี่ยต้องลองไปดูกันก่อนนะ ตอนนี้นะผมเนี่ย มาใกล้ถึงแล้วนะ เหมือนว่า บ้านเสือเมฆนะครับ จะมีคนเนี่ยมาอยู่ด้วยนะ อาจจะเป็นผีปอบก็ได้ แล้ววันนั้นเนี่ยผมมาเจอ ลูกศิษย์ไอ้ผีปอบนะ โน่นนะครับทุกคน
นี่นะวะ บ้านไอ้เสือเมฆ
เฮ้ย เฮ้ย
อยู่ได้ไงวะ
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน อาจารย์ในเสือเมฆมาได้ไง มาปุ๊บก็เจอเลย
นี่งั้นเหรอบ้านลูกศิษย์ข้า
มันมาจากทางไหนวะเนี่ย มาปุ๊บก็มาเอะอะโวยวายเลยนะ ไม่รู้ว่าคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยจะเจอดีอะไรหรือเปล่านะ เพราะวันนั้นเนี่ยผมมาเนี่ยเจอ ทาสไอ้ปอบนะ เป็นเมียเสือเมฆนะ
เฮ้ยมีใครอยู่หรือเปล่า
มันรู้ว่าเป็นบ้านลูกศิษย์มันเนี่ย ได้เดินเข้าไปเลย
ไม่มีคนอยู่งั้นเลย นี่ข้า มาเสียเที่ยวงั้นเลย
อย่าคิดไปสู้เลยนะคนเนี้ยบอกเลยนะ ท่านอาจารย์สินได้เตือนแล้วด้วย อย่าคิดไปสู้เด็ดขาด
ไม่มีคนอยู่งั้นเลยนี่ นี่ข้า คงจะมาเสียเที่ยวจริงๆ <coughs> ช่วงนี้อาการข้าไม่ค่อยจะดีเลย ข้าคงจะแก่เกินไปแล้วสินะ ไอ้บ้านหลังไหน มันจะ มีกลิ่นอายที่แปลกประหลาด ทำไม มันน่าอาเจียนขนาดนี้ ไอ้บ้านหลังนี้นี่ ไม่ธรรมดานี่หว่า มันเน่าจะเหลือเกิน คงจะมีการฆ่ากันตาย ในบ้านหลังนี้หลายต่อหลายครั้ง แล้วลูกศิษย์ของข้า มันไปอยู่ที่ไหนกัน ข้า เพิ่งไปจำศีลกลับมา ถ้าข้ารู้
เหมือนว่ามันเนี่ยจะตามหา
ว่าใคร นำตัวไอ้เสือไม่ไป
ลูกสมุนของ ไอเสือเมฆนะครับ
มันจะไม่ตายแน่ๆ
ที่เป็นลูกน้อง ถ้าใครทำอะไรเนี่ย
การจำศีลของข้าคงจะยาวเกินไป
ผมไม่คิดนะครับว่าจะมาถูกด้วย
ทำให้ร่างกายของข้า
มาถูกได้ไงไม่รู้นะ
ช่างอ่อนแอเหลือเกิน คงจะต้อง กลับไปฝึกวิชาเพิ่มอีกสักหน่อย คงจะต้องไปทำพิธี ทำให้ร่างกาย กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง ร่างกายไว้แก่ ช่างน่ากลัวเสียเหลือเกิน
แล้วแบบนี้ผมเนี่ยจะวิ่งไปเอาตะกรุดได้เปล่าไม่รู้นะ ถ้าเจอแบบนี้ คงต้องรีบไปแจ้งอาจารย์ศิลป์นะ
ข้าก็สัมผัส พลังของไอ้เสือไม่ได้ที่นี่นี่หว่า แล้วทำไม มันไม่ได้อยู่ที่นี่กันวะ
มันคุยอะไรไม่รู้นะอยู่คนเดียว
ถ้าข้า มันจะต้องถูกลงโทษสักหน่อยแล้ว มันบังคับ มันทำให้ข้าผู้นี้ต้องเสียเวลา แล้วทีนี้ข้าจะไปตามตัวมันที่ไหนอีกวะ ไปก่อนก็แล้วกัน ตอนนี้ รู้สึกอาการไม่ค่อยจะดี ไอ้บ้านหลังนี้ก็ ไม่ทำให้ข้าสบายใจเลยสักนิด มีแต่กลิ่นเหม็นเน่า ข้าว่า สักวันข้าจะมาปัดเป่า ทำให้บ้านหลังนี้ กลับมาเป็นปกติ ข้าละเกลียดจริงๆ ไอ้การฆ่ากัน โดยที่ไม่สนใจชีวิตผู้อื่นนี่
ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่านะ ที่อาจารย์ในเสือเมฆบอกนะครับ ไม่น่าเป็นเพื่อนอาจารย์ศิลป์เลยนะ เสียดายมากทุกคน แล้วอาจารย์ศิลป์เตือนเนี่ยไม่ฟังอะไรเลย ผมเนี่ยคิดว่า คงจะยากนะปราบคนเนี่ย ต่อให้เป็นเหล่าอาจารย์หลายๆคนก็คงจะยาก แล้วเมื่อกี้นะครับผมเนี่ยได้ยินนะว่า จะเข้าไปช่วยเสือเมฆในเมืองเลยนะ
คงต้องรอที่นี่สักพักหนึ่งอะ เผื่อว่าไอ้เสือเมฆมันจะกลับมา ข้าผู้นี้แหละ จะลงโทษมันสถานหนักเลย ที่ทำให้ข้าผู้นี้ ต้องเสียเวลานั่งรอ
เดี๋ยวผมเนี่ย จะต้องไปเอาตะกรุดนะ รองเท้ามัน
มึงเป็นแค่วิญญาณ อย่ามาลองดีกับกู
ผมตกใจเลยนะ
คนตายก็อยู่ส่วนคนตาย อย่ามายุ่งกับกู ไม่งั้น มึงจะไม่ได้ผุดได้เกิดอีก ถ้ามึงต้องการ ส่วนบุญมากนัก มึงก็ไปหาที่อื่นสิวะ หรือ มึงก็ขอดีๆก็ได้ ทำไม มึงต้องจ้องจะช่วงชิงจากผู้อื่น ทั้งๆที่มึงเป็นแค่วิญญาณ มึงอยากตายแล้วตายอีกสินะ อีบ้าเฮ้ย วิญญาณบ้านหลังนี้เนี่ยมัน เฮี้ยนจริงๆเลย
เหมือนว่า
เดี๋ยวมึงพวกมึงรอเลย
จะมีวิญญาณเนี่ย
เดี๋ยวกูจะเป็นคนมาปัดเป่าพวกมึงเอง
มาก่อกวนนะ แต่ผมเนี่ยหาตะกรุดที่อาจารย์สินฝั่งเนี่ยไม่เจอนะทุกคน
กูจะนั่งพักอยู่ตรงนี้ พวกมึง ไม่มีสิทธิ์มาไล่กูไป
ไม่รู้เลยนะต้องทำยังไงนะ
ทำเอาไว้
เดี๋ยวเราจะแอบมองนะ
แค่นี้ข้าก็อารมณ์เสียมากพอแล้ว ไอ้เสือเมฆ เดี๋ยวเอ็งเจอกู ข้าจะลงโทษเอ็งอย่างหนักเลย
ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า ตะกรุดเนี่ยอยู่ตรงไหนนะ แต่ จากที่ผมดูเนี่ย คงต้องให้ท่านอาจารย์เนี่ยมาหาแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันบอกว่าจะบุกไปช่วยเสือเมฆนะ แล้วก็
ข้าคงจะต้องฝึกวิชาตรงนี้แล้วสินะ
จะลงโทษเสือเมฆด้วย เพราะว่าเสือเมฆเนี่ยไม่ทำตามสัญญาอะไรสักอย่าง
ทำให้ร่างกาย กลับมาแข็งแรง ดีกว่านั่งรอ แบบเปล่าประโยชน์
โอเค มันกำลัง อาจารย์เสือเมฆเนี่ยกำลังทำพิธีนะครับ ผมเนี่ย พยายามมองอยู่ ว่าท่านอาจารย์เนี่ยฟังตรงไหนนะ ท่านอาจารย์บอกว่า จะอยู่ใต้ถุนนั่นแหละ ไม่ใช่ผมรู้ โอเคผมว่า ผมเนี่ยคงไม่เจอแล้วนะ โอ้ แค่เจอแค่ร่างกายเนี่ยก็น่ากลัวแล้วนะทุกคน เมื่อกี้คือผมตกใจเลย คิดว่าเจอผม ที่ไหนได้ พวกผีปีศาจเนี่ยมาก่อกวนนะ อาจารย์ท่านนี้เลย โมโหนะ
รู้สึกว่าร่างกาย จะขยับได้ดีกว่าเดิม ข้าว่า มันจังเสียเวลาสเปล่า รอมากันนานแสนนาน ทำไมเสื้อเมฆมันยังไม่กลับมาอีกวะ ช่างน่าเบื่อ ถ้ามีอะไรมาช่วยข้าเวลาให้ข้าได้ยืดเส้นยืดสายหน่อยก็ดี แต่ก็ไม่มีเลย มีแต่ไอ้พวกวิญญาณไร้ประโยชน์ หาอะไรจากพวกมันไม่ได้ ช่างอ่อนแอและน่าชัง น่าเกลียด แต่ก็ยัง อย่างน้อยมันก็ยังช่วยข้าคลายความเหงาได้ ดีกว่าต้องมานั่งรออยู่คนเดียว ข้าคงจะต้องไปตามหาไอ้เสือเมฆที่อื่นแล้วสินะ ช่างลำบากคนอย่างข้าซะจริงๆ ไอ้ลูกศิษย์คนนี้ ใครกันนะที่กล้ามากักขังไอ้เสือเมฆของข้า ถ้าข้าจับได้เมื่อไหร่ ข้าจะไปตามเก็บกวาดพวกมันให้หมด ไม่เหลือแม้แต่คนเดียว มี100 คน ข้าจะฆ่าคนละ100 ครั้งไปเลย เพื่อแก้แค้นให้ลูกศิษย์ของข้า ข้าคงต้องไปแล้ว
เอ้า เฮ้ย ทุกคน อยู่ดีหายไปเลย ผมว่าเรื่องนี้ต้องรีบไปบอกอาจารย์นะ อาจารย์ศิลป์ ไม่งั้นเนี่ย มันคงจะอาละวาดหนักในเมืองลับแลแน่ เฮ้ย อยู่ดีหายตัวไปเลย แต่ตอนนี้ผมเนี่ยหาตะกรุดที่ท่านอาจารย์ศิลป์เนี่ยบอกไม่เจอนะ แล้วได้รู้ข่าวนะครับ ว่ามันเนี่ยจะบุกเข้าไปช่วยไอ้เสือเมฆนะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อกี้หายตัวไปเลยนะ นี่นะ เฮ้ย เหมือนว่าจะมีพวกหมอนพวกอะไรเนี่ยมาไว้ที่นี่แล้วด้วยนะ อาจจะมีคนเนี่ยมาสร้างที่นี่เพิ่มนะ อาจจะเป็นเมียเสือเมฆก็ได้ เฮ้ย แต่เมื่อกี้นะครับ ผมเนี่ยเจออาจารย์เสือเมฆนะครับ เดินออกมาจากพุ่มไม้ตรงนั้น ผมคิดว่าน่าจะหายตัวมาเหมือนกัน เพราะเมื่อกี้หายตัวไปต่อหน้าต่อตาผมเลย โอ้ คงลำบากแล้วทีนี้ แต่อาจารย์ศิลป์ตอนนี้คงไม่มีแรงที่จะไปสู้กับใครนะ เพราะว่าโดนเพื่อนเก่าเนี่ยจัดการจนเจ็บสาหัสเลย เดี๋ยวผมคิดว่าเนี่ยคงจะต้อง ไปเรียกท่านอาจารย์ศิลป์ ให้มา ช่วยนะแต่ต้องรักษาท่านให้หายก่อน แล้วผมเนี่ยไปหาว่านให้ท่านเนี่ยได้แล้วนะ เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยว จะไปหาท่านอาจารย์ศิลป์เลยก็ฝากเป็นกำลังใจผมและท่านอาจารย์ศิลป์ด้วยแล้วก็ ลุงควง ลุงสามลุงชัยด้วยนะ เพราะว่าเราเหล่าลุงเนี่ยก็น่าเป็นห่วงถ้าเจอกับคนนี้ไปเนี่ย คงจะไม่รอดนะ แล้วพวกผมเนี่ยคงจะโดน ไล่ตามเก็บทีละคนเลยคิดว่าอย่างนั้น โอเคนะทุกคนผมคิดว่าเดี๋ยวผมเนี่ย จะรีบเดินทางไปก่อนละ ก็ ไว้ชมคลิปหน้านะครับ ผมเนี่ยจะไปหาท่านอาจารย์ศิลป์นะ อาจารย์คนนี้คือ เก่งไม่ใช่ย่อยเลยนะ ขนาดอาจารย์ศิลป์โดนขนาดนี้ ถึงกับไม่มีแรงไม่รู้ว่าจะรักษาเนี่ยกี่วันถึงจะหายนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าทุกคนไป รีบไปบอกอาจารย์ศิลป์ดีกว่า